หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดินกลับจากบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับ ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็จะถึงวัดนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนี่มีสายบิณฑบาตด้วยกันสามสายนะครับ สายที่กำลังเดินอยู่นี้เป็นสายไกลนะครับ หลังจากเดินไปรับบิณฑบาตบ้านโพนแพงนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ แล้วเดินกลับมาอีก 3 กิโลเมตรนะครับ เป็น 6 กิโลนะครับ เด้อ เจอกับโยมผ่านทางมาพอดีนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เฉพาะพระนะครับ อยู่ด้วยกันเกือบ 100 รูปนะครับ แม่ขาวแม่ชีประมาณ 30 กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เดินไปรับบิณฑบาตนะครับเนี่ย เดินกลับจากรับบิณฑบาตนะครับ เด้อ เฉพาะพระที่อยู่ด้วยกันนี่เกือบ 100 รูปนะครับ ในช่วงพรรษานี่ 104 รูปนะครับ แม่ขาวแม่ชีประมาณ 40 กว่าชีวิตนะครับ พอออกพรรษามานะครับ ครูบาอาจารย์ก็ล่ำลาญาติลาโยมนะครับ ไปเยี่ยมบ้านนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิด วัดวาพระศาสนาในถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ ครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่อื่นนะครับ ก็เดินทางมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ เข้าปริวาสกรรมชำระศีลนะครับ เด้อ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ญาติโยมผู้อุปัฏฐากนะครับ ตามสายบิณฑบาตนะครับ บ้านโพนแพง บ้านบ่อชะเนง และก็บ้านแสนสุขนะครับ ทั้งสามหมู่บ้านนะครับ จะได้ประมาณ 20 ถึง 30 เปอร์เซ็นต์นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากญาติจากโยมนะครับ โอนปัจจัยมาบ้างนะครับ ถวายปัจจัยมานะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ก็มอบปัจจัยนะครับ ให้แก่พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับ มาให้แม่ขาวแม่ชีนะครับ ปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับ 15 วันไปครั้งนะครับ ครั้งละประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับ ก็ผมไปถ่ายภาพบ่อยนะครับ ก็เลยจำได้นะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ เวลาพระอาจารย์พระครูท่านไปตลาดนะครับ กลับมาก็จะไปถ่ายภาพนะครับ กิจกรรมนะครับ ช่วยกันนะครับ มีไวยาวัจกรของวัดเดินทางไปด้วยนะครับ สองสามคนนะครับ ช่วยยกช่วยนะครับ ลำเลียงขึ้นนะครับ พระอาจารย์พระครูเป็นผู้ดูแลนะครับ เด้อ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ แล้วก็นำกลับมาให้แม่ขาวแม่ชีปรุงเป็นภัตตาหารนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีตู้แช่นะครับ ลำบากนะครับ แต่พอดีนานไปนะครับ ประมาณปี 57 58 นี่นะครับ 2557 58 นี่นะครับ อาจารย์พระครูบอกว่าพระอยู่ด้วยกันเยอะนะครับ เก็บของไว้ธรรมดามันยากนะครับ ก็เลยออกตู้แช่นะครับ ตู้แช่ใหญ่นะครับ เก็บพวกผักพวกอะไรไว้นะครับ มันถึงไม่เน่าไม่เสียนะครับ เวลาแม่ขาวแม่ชีเตรียมกับข้าวไว้นะครับ เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันนี้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตู้แช่นะครับ ผ่านกลางคืนไปแล้วก็ตอนเช้านะครับ ก็มานำเอาของที่เตรียมไว้นะครับ มาปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับ ไม่งั้นมันไม่ทันนะครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันเยอะนะครับนี่ เด้อ เฉพาะพระนี่ 100 กว่าๆ นะครับ แม่ขาวแม่ชีอยู่ประจำและญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ประมาณ 30-40 กว่าชีวิตนะครับ มีงานหลายแผนกนะครับ ถ้าแบ่งเป็นงานของวัดนะครับ ฝ่ายปกครองนะครับ ห้องกรรมฐานนะครับ เป็นหลักนะครับ งานห้องกรรมฐานนะครับ งานฝ่ายโรงครัวนะครับ ห้องกรรมฐานนี้พระอาจารย์สมุทรไทยวิสารโทนะครับ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานเป็นผู้ดูแลนะครับ โรงครัวนี่พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ พร้อมทีมงานแม่ขาวแม่ชีนะครับ ดูแลทั้งโรงครัวและโรงคัดแยกขยะนะครับ งานก่อสร้างนี่พระครูสุนทรสุตตานุกูลนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เป็นผู้ดูแลนะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับ คณะช่างด้วยกันนะครับ ฝ่ายการศึกษานะครับ ฝ่ายการศึกษา พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโณนะครับ นำบาลีมาเผยแผ่ที่วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับ พระอาจารย์มหาวิรัต วิรัตโนนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยค พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์ อัคควังโสนะครับ พร้อมกับครูบาอาจารย์นะครับ ให้ความรู้นะครับ พระอาจารย์มหาชัยโยนะครับ พระอาจารย์ธนาวุฒิโกวิโท มหาธนาวุฒิโกวิโทนะครับ โอ้ มันมีหลายแผนกจริงๆ นะครับ แผนกน้ำ แผนกไฟนะครับ พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ดูแลเรื่องน้ำเรื่องไฟและก็งานก่อสร้างนะครับ อยู่ด้วยกันจะมีแต่ละแผนกนะครับ ดูแลนะครับ ช่วยงานนะครับนี่ เด้อ อาศัยแบบนี้นะครับ พออยู่ด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันจำนวนมากนะ งานก็เยอะนะครับ แบ่งเป็นแผนกแผนกนะครับ ยกเว้นแต่แผนกถ่ายรูปนี่นะครับ ทีมงานไม่เยอะนะครับ เด้อ ได้เวลาแล้วนะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ หลังจากเดินทางไปร่วมงานกฐินนะครับ ร่วมทอดกฐินที่วัดใหม่สันติสุข เดินทางมาถึงเมื่อวานนี้นะครับเนี่ย โอ้ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมก็มาถึงแล้วนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ญาติโยมเดินทางมาแต่อุบลราชธานีนู่นนะครับ นำของมาเข้าโรงครัวนะครับนี่นะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ แต่ว่าด้วยระยะทางไกลนะครับ กว่าจะนำของมาต่างๆ นะครับ พอดีนะครับ เข้าโรงครัวนะครับนี่ มาพี้มา มากล่าว เก็บของมาร่วมกันพี้ละ มากล่าวคำถวายเด้อ ยังอยู่บ่ <laughs> ยังเหลืออีกอยู่นะครับนี่ เด้อ โตอำเภอ โตเมืองอุบลเลยบ่นี่ มันแต่โตเมืองอุบลบ่ มา เข็นมาพี้มา เข็นมาไว้ซื่อพี้มา
เดี๋ยว อันเพิ่นเอามาอีกอยู่กับบ่ทันได้เบิด
บ่ นะครับ มาแต่ไกลแสนไกลนะครับ
พระอาจารย์พัดได้เพิ่นว่าเดี๋ยวให้เพิ่นฉันแล้วซะก่อน